ขณะนี้เวลาหกโมงครึ่ง ก็ ก็ไม่มืดเท่าไหร่ ดวงอาทิตย์ก็ยังตกดินไม่ดีก็ยังมองเห็นอยู่ครับ สวิตช์แสงก็ทำงานแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่ามองจากฟ้าด้านนอกก็ไม่มืดเท่าไหร่ สวิตช์แสงก็เริ่มทำงาน ถือว่าใช้ได้ โอเค ต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อไฟแมงดาโดยใช้เซ็นเซอร์แสงเข้ามาช่วยจะได้เปิดปิดอัตโนมัติ แบตเตอรี่ลูกเล็กไป ตอนนี้ก็เดือดผุดๆ เดี๋ยวต้องขยายแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าใหญ่มันก็ต้องใช้เวลาชาร์จนานอีกแหละ ขนาดชาร์จสิบแอมป์นะเนี่ย ผมทดลองใช้ผ้าผืนนี้เอามาปิดแล้วก็ไฟก็ไฟดวงนั้นก็จะติด แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ไม่รู้จะเห็นความแตกต่างไหม จะลองเทสให้ดูนะครับ อ้าว ติดแล้ว ตอนนี้ติดแล้วนะ ผมเอาผ้าปิดไว้อย่างเงี้ยทีนี้จะเอาผ้าออก จะเห็นความแตกต่างไหม ไม่เห็น แต่ได้ยินเสียงระบบตัดแต๊ก ตอนนี้ก็ชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้ว ก็มาเปิดน้ำต่อเลย เมื่อกี้ใช้สองระบบแล้วไม่ work โอเค ระบบก็มีประมาณนี้เรียบร้อยน้ำขึ้นไหมเอ่ยโอเค น้ำขึ้นละ โอเค จบแค่นี้ครับ